วัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะไปทานข้าวกันจ้า ไปทานข้าวที่ลักกี้สุกี้นะคะนี่ค่ะ ที่ลักกี้สุกี้จ้านี่ค่ะ อ้าวเชิญค่ะ มาก่อนเลยเพราะว่าไอ้กิ่งจะ
ฉันไปกับเธอ
มาให้หมดเลย
ทำไมอ่ะ
ไอ้กิ่งมันยังไม่เก็บรถเดี๋ยวมันตามหลังมาไอ้แม่มาสองคนนั่นแหละ มา รีบมาจะตั้งกล้องแล้ว
ไอ้หญิงอ่ะเขาไม่ไปกับเราปะเราไปแค่นี้
ไม่เป็นไร ขากลับก็มากับเขาจ้าแม่
เราไม่มาส่งก่อนเหรอจ้า
แล้วละ ไม่มันเคิกเสียเวลาจ้ะ
เหรอเคิบเลยเหรอ
ใช่
เคิบ
เจ้าก็จะมาเหมือนเดิมแล้วมาตอกบัตร มานั่ง
พี่หลูดอันนี้เล่มใหม่ล่าสุดเหรอหญิง
ใช่จ้ะเปิดดูสิแม่
ให้ฉันเอาไปเล่มหนึ่งได้ไหม
ได้จ้ะถ้าเผื่อได้ขาย
ไม่ใช่อะไรหรอกเวลาลูกค้าถามฉันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรไง จะดูว่าของเธอมีอะไรมั่งไงจะได้เอารูปให้เขาดูถูกไง
เก่งมากค่ะ และแล้วดิฉันก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้
กระเป๋าฉันถือให้ไหม
เอาได้จ้ะจะกลัวเงินฉันหาย
โอ้ย
เดี๋ยวนะ
เธอเลี้ยวขวาจ้ะ
เลี้ยวขวาอะไรเธอจะไปลักกี้ไม่ใช่หรอ
ใช่จ้ะ
หญิงขายดีแม่ตู้เหล็กบนล่างติดกันอะ
ไม่เดี๋ยวนี้ไม่ดีแล้วเดี๋ยวนี้มันหมดแล้ว
ไม่มีของเหรอ
หมดยุค
เอ้ามันก็มีคนหาอยู่นะที่เขาวางสเปกอะ
ไม่มีนะอีสานแต่ก่อนมีเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์
และแล้วดิฉันก็มาเส้นนี้นะคะเขาเรียกว่าถนนเอกชนค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะเขาจะให้วิ่งทะลุไปถนนสุขาภิบาลนะคะ <laughs> อ้าวเธอมานั่งกับฉันเธอก็บอกทางเขาด้วยสิ
เธอฉันต้องรัดเข็มขัดนิรภัยไหม
ไม่ต้องรัดจ้ะรถฉันไม่ร้องเหมือนรถคนอื่นจ้ะ เพราะรถฉันเขารู้ตัวดี เสร็จแล้วดิฉันก็ นี่ไงเขาก็มาข้างหลังกันเยอะแยะเห็นไหม
เอาพับหน้าพลาสติกขายไม่ดีแล้วเหรอ
ขายดี
ขายดีจ้า
หน้าไฟเบอร์ไม่ใช่พลาสติกแม่
หน้าไฟเบอร์เหรอ
ถ้าพลาสติกนะไปไกลๆเลยนะคะแม่ค่ะ
อันนี้ก็เรียกหน้าไฟเบอร์
ใช่เพราะ เธอมาหายอะไรฉัน
วันนี้นั่งรถนั่งสมหญิงจ้ะ เก็บพุงจ้ะเธอ
ไม่ต้องเก็บจ้ะเดี๋ยวฉันก็ผอมแล้วจ้ะ เดี๋ยวฉันก็ผอม
สวยจ้ะ
ฉันเป็นผู้หญิงที่สวยมากนะ
ตาย
ฉันมีกล้องหน้ารถด้วย
ทริปหน้าคอนเทนต์หมอลำล้วนๆเออทริปนี้
แน่นอนคลิปนี้ฉันไม่ใช่คลิปหน้า ฉันจะชวนเธอไปเที่ยวหมอลำอยู่สักวัน
อีบ้า
ไอ้แววก็มานะแม่
อืม
ไอ้แววถามเมื่อกี้ ไปกินข้าวไหนจ้าไปลักกี้อุ้ยไปด้วยบาสีฉันบอกฉันไม่ออกให้นะจ๊ะฉันบอกเธอจ่ายเองนะ
เดี๋ยวคุณทนเขาก็ออกให้
ไม่ออกหรอก เขาไม่รู้หรอกกี่คนกี่คน และแล้วเราก็ตรงไปนะคะอันนี้โรงงานสีสยามเก่านะจ๊ะเธอเคยมาซื้อขนมที่นี่ไหม
ไม่เคย
นี่แหละโรงงาน
ขนมปี๊บเหรอ
หลายๆขนมเซี่ยงไฮ้ก็มี
หรอ
เขาทำให้
ขนมปี๊บเหรอเนี่ย
เนี่ยเขาโรงงานขนม
อ๋อเธอที่ฉันเห็นในติ๊กตอก
นี่โรงงานนี้แหละ
ที่เดียวกันไหมเนี่ย
ที่เดียวกันมันมีสองที่
ที่พี่ติ๊กแชร์อะที่เดียวกันไหม
เขาจะเปิดปลายปี
เอาเหรอ
เปิดขายตรงนี้ เราก็สามารถที่จอดรถเนี่ยเข้าไปซื้อตรงนี้เขาก็จะกางเต็นท์ให้ซื้อ
อืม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 
เนี่ย เรากินน้ำอยู่เราเลยอิ่มอ่ะ
อิ่มแล้วว่ะ
มันทำไมมันได้บุญไม่ได้บุญพร้อมกันเนาะ
ใช่
ทำไมมันไม่มาช่วยมา ไม่มาช่วยทีละอย่างสองอย่าง
คนละวันไม่ได้เหรอ
วะ เหมือนได้โอ้ฉันอิ่ม
ไม่ถ้าคนละวันมันก็ไม่ได้เพราะว่าเซลล์
ก็เหมือนบุญสังฆทานนั่นแหละมารวมตัวกันเต็มเลยสังฆทาน
เออ
แล้วมันไม่อึดไม่อยาก และแล้วดิฉันเธอ จำทางเลี้ยวได้ไหมเนาะได้อยู่
ยังไม่ถึง
อันนี้มารีวิวแล้วนะตลาดเนี้ย
ตลาดเนี้ยเหรอ
นี่ เดี๋ยวเราข้างหลัง มารีวิว CJ ด้วย แต่ตลาดเขาไม่ผ่านนะจ๊ะ น้ำแบบน้ำเน่าเต็มเลย
เขาขายพม่าไงเธอ
อันนี้ ถ่ายวิดีโอเลยจ้ะ ไม่สบายจ้ะ
สำลักน้ำลายเงี้ย
ซอยข้างหน้าป่ะเธอ
ถูกต้องค่ะ เลี้ยวเขาเรียกซอยอะไรเนี่ย อันนี้สุขาภิบาลนะคะ ข้างหน้าก็ พนักงานเลิกงาน เราก็ยังโชคดีนะไม่ได้ทำงานรายวันเนาะ ฉันก็เกิดมาโชคดีอยู่นะ และแล้วเราก็ตรงไปนะคะ
เพื่อนตามมาอยู่ข้างหลัง
ใช่ค่ะไอ้กิ่งเขาบอกว่าไปก่อนเลยยังไม่เก็บรถไม่ต้องเก็บใช่ไหมมันก็พอนะเนาะ กิ่งขับคนเดียวก็ได้ใช่ไหม
ก็จริงๆถ้าเธอไปส่งอ่ะไอ้กิ่งมันถ้าเธอมัสกลับไปส่งอ่ะมันก็ รถเธอรถไอ้แนนแต่เธอจะไปเลย
มันเสียเวลาใช่ไหม เพราะฉันต้อง
มันก็ต้องเป็นอีกกิ่งอีกหนึ่งคันจ้ะ
เข้าใจอยู่ อันนี้นั่งหนึ่งคนขับไอ้แนงคนที่สอง
พี่ติ๊ก
คนที่สามที่สี่อ๋องไอ้กิ่งคนเดียวก็ได้
เบียดกันยังไงอะเธอ
ไม่เบียดเอ้ย
ต้องเปิดฝากระโปรงหลังให้กิ่งนั่ง
ก็คือไอ้กิ่งกับอีกคนนึงก็ได้ ก็พอดีเลย
หนึ่งสองสามข้างหลังต้องนั่งสี่ไง
ก็นั่นแหละไอ้กิ่งก็กับสองคนก็พอดี
อืม
นี่ก็เหมือนคันนี้อันนั้นก็นั่งแค่สองคนเองนะ
อืมอืมอืม
เอาเธอไปคันหนึ่งไอ้พี่แมวกับไอ้กิ่งสองคนก็จบ
ใช่
ฉันจะไปพุทธฉันจะไปสัตว์ ไล่ขิงก่อนอันดับแรก
เอาไปทำรถใช่ไหม
ไปต่อทะเบียนรถให้มันปีละคำว่าหลังคานะไปถามเขาก่อนทำไมฉันทำแล้วทำไมไม่มีหลังคาที่สองจะมาหาหมอต่อเลยแต่หมอคณะบายสีฉันจะไปทำก่อนเพราะหมอเขาอยู่ทั้งวัน
เออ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  เธอหมอเขานัดบ่ายสี่แล้วเธอทำไมไม่ออกไปเลย เธอเข้ามาอีกทำไม
แล้วขิงถ้ามันเสร็จเร็วไงฉันก็จะมาปบต่อไปฉันก็ออกตามกฎระเบียบบริษัทไง
อ๋อ
เข้าใจไหมถ้าเปิดไปครึ่งชั่วโมงจบแล้วก็มาหมอเขาอยู่ทั้งวันมาก่อนก็ไม่เป็นไร
อ๋อเข้าใจแล้ว อืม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 
แล้วก็มาถามเขา เขาก็จะเอ็กซเรย์ แล้ววันอาทิตย์นี้ฉันก็จะกินข้าวไม่ได้อีก
เหงือกบวมฟันบวม
ดูอันนี้บวมๆอยู่เลย มันออกทีเหลืองๆมันต้องเป็นหนองแน่ๆเลย เพราะว่ามันปวดมาก แต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันถือว่าฉันเป็นคนที่สุขเอาตายรถมา
เฮ้ยเธอระวังรถคันนี้มันจะเลี้ยว
เขาเลี้ยวจริงเหรอเขาบอกฉันเหรอ
นั่นไงเธอดูข้างหน้าเลย
อ๋อ เธอฉลาดนะคันนี้ฉลาดกว่าคันสีฟ้าเนี่ย
โอ้โหแต่ดิบน้ำท่วมมากเลยเนาะ เฮ้ยมันจะมาถึงกรุงเทพไหมพี่แมว
ไม่ถึงไม่ถึงมันหมดแล้วเห็นไหมน่ะดูดิหมดแล้วนะเพราะลมหนาวจะมาด้วยนะ
โอ้ยมาอีก5 ถึงตุลาเนี้ยถึงวันที่5มันข่าวมันมาอีกแล้วพายุอะไรมาอีกลูกก็ไม่รู้
ไม่มี มันละลายแล้วลมหนาวพัดไปแล้วจ้า
ใช่หรอ
จริง
อ๋อฉันดูข่าวมันบอกว่ามาอีก
เชื่อนี่ มาก็จริงแต่ลมหนาวมันก็พัดหนี อุ้ยตรงนี้จอดได้จองให้ฉันด้วย
ใช่ โอ้โหเธอมีตั้งหลายร้อยที่
<laughs> อ้าวใครอ่ะโรงงานเราปะ
ไม่ใช่จ้ะ
ดิสเตอร์ฉันปวด
โต เขาก็มากิน
เขาก็มากินลักกี้ไงจ้า สาวกลักกี้สุกี้จ้า
เธอให้เขาข้ามก่อนเธอ
เอาให้ข้ามก่อนป้าฉันเป็นคนใจดีนะแล้ว
ใช่จ้ะ
เราถ่ายคลิปพอดีเลย
ใช่
เฮ้ยแล้วเชอ
แต่ถ้าไม่ถ่ายคลิป
ไป <laughs> จะทำมาถ่ายคลิปไปจ้า
อ่ะเธอจอดตรงนี้จ้ะ
เอาอีนางแนมันจอดไหนเห็นเงียบไปเลย
เดี๋ยวให้มันจอดที่เดิม
อ๋อไปจอดฝั่งนู้นเขาชอบจอดที่แบบคนไม่ให้จอดกันนะ
อ่ะมันแหกไปตรงนู้นเลย
ไม่ช่างมันเถอะ มันเป็นคนเก่ง เอ้าเหมือนรถคุณกิติเลยไม่ใช่เหรอหญิงปะ
ไอ้กิ่ง
ไม่ใช่ รถคันนี้เหรอไอ้กิ่ง
เดี๋ยวก่อนพรุ่งนี้ค่อยเอาแคตตาล็อกเธอแล้วกันขี้เกียจถือไป
ไม่ต้องถือสิแม่แล้วก็กลับพร้อมกันทุกวันอยู่แล้วปะ อ่ะลงอย่าเพิ่งลง
เดี๋ยวรอยกิ่งก่อน
กิ่งเหรอใช่ไหม
อืมอืม
4.9เหรอ และแล้วเราก็เดินทางไปนะคะ
ได้เขาจองคิวไว้แล้วเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกคนไม่เยอะหรอก จองไหม เอ้า นี่มากินลักกี้สุกี้นะคะ
เราถ่ายรูปตรงนี้กัน เฮ้ยเธอฉันอยากจะทิ้งขยะก่อน
จริงแดดเลียหมดแล้ว
เออที่ ไอ้แววไปไหน เดี๋ยวจะถามไอ้แววก่อนไอ้แววมา เอามากินข้าวเดี๋ยวถามเขาก่อน แม่ แวว มาไหมจะได้จองที่นั่งให้อันนึงอ่ะ โอเคโอเคแป๊บนึงยายบอกเขาเอาอีแววเพิ่มอีกคนนึง ห้องน้ำก่อน
จะไปฉี่ไปไหม
เออไปไป เสร็จแล้วเราก็ไป อันนี้บทสัมภาษณ์สาวท่าน influ ท่านหนึ่งค่ะ influ โรงงานเรามีเยอะมากเลยนะ
ก่อนกินเราขอไปขี้ก่อนนะคะ
อุ้ยพูดไม่ได้ เราต้องบอกไปฉี่ก่อนนะคะอุ้ยสวยมากรีวิวให้หน่อยจ้ะเดอะสเฟียอันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็นโซเฟียนะคะอันนี้ของหมอบุญชัยนะคะ
คือใครอ่ะ
หมอบุญชัยเป็นเกี่ยวกับด้านสุขภาพทางโรคมะเร็งเกี่ยวกับอาหารสุขภาพค่ะ
อ้าวเขาเป็นคลินิกเหรอ
ไม่ใช่คลินิกเขาเป็นหมอแต่หมอมาเปิดร้านเป็นพวกอาหารสุขภาพ
อ๋อ เหรออุ้ยเธอรู้ดีมากเลยอันนี้อะไรจ๊ะ
อันนี้ ไอติมหมวกแดงแล้วกันจ้ะ
ไอติมหมดแดงพอมันมีชื่อแล้วไม่รู้มาจากจีนไง
ไม่รู้ค่ะ
นี่อ่ะพูดตรงนี้
อันนี้ไดโซนะคะ
อันนี้ไดโซนะคะและอันนี้คือ
ตรงหน้าเป็นวัสันเจ้า
วัสันแล้วก็ต่อไป
ค่ะ
ชาเจ้าดอยปะ
ชายอดชาจ้ะ
เออยอดชาอ้าวแล้วคุณกิติซื้ออะไร
อ้าว
ลืมถามเลย
คุณกิติเรียนที่สตาร์บัค
อ๋อเหรอเขาบอกใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวคุณคนไลน์มาบอกว่า เอาเอียง
โอเคค่ะอันนี้จะเลี้ยวไปไหนเอ่ย
ไปห้องน้ำ
ห้องน้ำไปทางนี้ล่ะคะ
ขออนุญาตไปปัสสาวะสักครู่
โอเคค่ะอันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆเข้าห้องน้ำกันนะคะตรงหน้าห้องน้ำเขาก็จะมีที่หยอดเกมของเด็กๆนะคะ
มีตู้ ATM เลยจ้ะ
โอเคอ๋อตู้ ATM อยู่ที่นี่มีไทยพาณิชย์มีสามารถมาหยอดได้นะคะ โอ้ฉันนึกว่าเยแมวจะตกใจฉันนึกว่าเยแมว <laughs> อันนี้ห้องน้ำค่ะ โอเค
จะยืนหรือนั่งเยี่ยวคะ
ยืนค่ะโอเคเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ยืนทางนู้นค่ะ
หลังจากนั้นเราออกจากห้องน้ำแล้วค่ะรีวิวต่อจ้ะ
หลังจากนั้นแล้วก็เราจะไปที่
อ้าวอันนี้คืออะไรอุ้ยพระพรหม
พระพรหมจ้า
สามารถไหว้พระพรหมได้สาธุสาธุข้างหน้าก็จะเป็นอะไรอ่านไม่ออก
บ้านคำหอม
บ้านกำหอมคือขายอะไรจ๊ะ
บ้านคำหอมก็ขายพวกขนมหวานอาหารขนมไทย
ขนมบานอันนี้ชื่อชาไทย
อันนั้นพันไทยจ้ะ
อ๋อพันไทย <laughs> ข้างหลังคือชาตามือเนาะ โอเค
ข้างหลังชาตามือ
เรามารีวิวให้แล้วนะคะใครอยากมาเที่ยวเดอะสเฟียร์ที่อุ้ยข้างหลังเป็นศูนย์อาหารด้วย
ด้านหน้าด้านหน้ามี EVEANDBOY ด้วยนะคะ
EVEANDBOY อ๋อ เขามีประตูเปิดหลายทางเลยนะคะ
ใช่
แต่ว่าน้ำก็สีดีเนาะ
ถ้าเราไปโซนนั้นเราจะไปแบบห้องแอร์
เออ อันนี้ก็ยังเช่าไม่หมดเนาะ
อันนี้ไปล้างเท้า
จริงเหรอ ไฟไม่ดูดแน่นะ
อุ้ยฟิลเลอร์ไหมคะ
อุ๊ยได้เอาสิ
ฟิลเลอร์โบท็อกซ์นะคะทางนู้นค่ะอยู่ตรงนู้นอยู่ข้างๆแม่ท็อปเจริญจ้ะ
ตรงไหนตรงไหน โอเคจัดไป อุ้ยมัน
โอ้
จัดไป
เจนทีจะมาเปิดตรงนี้เหรอวะ
ตื่นเอาฝั่งนู้นก็มี
อ๋อ
ฝั่งนู้นก็มีนะคะ
อุ้ยเลิศ
เสียงอะไรวะ สันไทย
เปียฟ้าเปียฟ้า
39 บาทรวมบัตร
อันนี้เก้าอี้ของบีเชฟนะคะในเมื่อ
BCA อันนี้ซื้อหมดแล้ว
วางอยู่ข้างนอก
อันนี้ซื้อ
สีจะเปลี่ยน
แต่มันก็ไม่หักนะเห็นมันแข็งแรงอยู่นะ
ไม่ค่ะค่ะ
เออก็ถือว่าใช้ได้อยู่
ปลายปีนี้กรอบแล้วจ้ะ
ใช่ค่ะ
ได้ไม่ต้องกังวล กดน้ำไปเลย อุ้ยนางแมว นางแมว เห็นข้างหลังรู้เลยอ่ะ เออเห็นตู้รู้เลย
ใครอ่ะ
แววไง
เขาเป็นใคร
เป็นเพื่อนเก่าเธอ
เพื่อนฉันเหรอฉันไม่เคยนับเขาเป็นเพื่อนอ่ะ
อุ้ย แรง
อันชันเลย
อันชันแม่ ดึงอันนี้ให้หน่อย ดึงให้หน่อย โอ้ มันแน่นมากนะคะ
ยังค่ะ
มีอะไรน่าทานบ้างคะ
ไม่ไหน
อันนี้ก็จะมีขนม
กุ้ยช่ายทอดค่ะกุ้ยช่ายทอด
อันนี้ลูกชิ้น กุนช่ายทอดเหรอคะ
น่ากินมากเลยค่ะ recommend
เสียง8เสียง 9เสียง8เสียง9พูดให้มันดีๆหน่อยค่ะ สุกไม่อั้นลักกี้เห็นปะเนี่ย เอาแนนเอาอะไรเมื่อกี้ไม่ได้มองเลย เอาอะไรจ๊ะ
จีค่ะเก่า
ไม่มี
นี่ไงค่ะ
เอาตรงไหนก็ได้ค่ะ เขาให้นั่งกี่โต๊ะ ตกลงนั่งกี่โต๊ะ3หรือ2 2เหรอ ฉันนั่งไหน เอาแล้ว เอาใครกินหมู
ไอแดง ตัวนี้กินเนื้อ
ก็นี่ไงก็ถามว่า อันพี่พลล่ะอ๋อแล้วไปจบ
ฝั่งนี้พี่ติ๊กเต็มแล้ว
พี่ติ๊กมานั่งข้างใน เดี๋ยวเปิ้ลลุกเดินให้
ไม่เป็นไรไม่นั่งนอก
อ่ะเอาไง
เดี๋ยวพี่เดินให้เปิ้ลเอง
เขากินแล้วจ้า
เปิ้ลจะเอาอะไรอ่ะ
เขากินแล้วจ้า
ส่งนะ
เผื่อ
ไม่นั่งสามคนพี่
นี่ไง
ไม่เอา
มัน
แคบ
อันนั้นเขาก็นั่งเหมือนกัน
มันโต๊ะสี่คน
หรือเราจะเปลี่ยนไปโต๊ะใหญ่โต๊ะหนึ่ง
เออ
ไม่ทันละ ถ้าโต๊ะใหญ่มันก็ได้เปิดในหม้อเดียวเขาไม่เปิดให้
สั่งหรือยัง
เปิดเพราะเรามาห้าคน
สี่โต๊ะละสี่
ไม่ก็เราไปโต๊ะหนึ่งห้าคนโต๊ะนั้นนะห้าคน
โต๊ะไหน
เอาเพื่อนไหน
โต๊ะไหนโต๊ะแปดอันไหนแปด
อ่าโต๊ะ
แม่อันไหนแปด
ข้างบน
นี่นะคะโต๊ะแปด เอามาวางไว้ก่อนนะจ๊ะ
มันออกเปรี้ยวๆนะ
อันนี้โต๊ะอะไรโต๊ะเจ็ดปะ
เดี๋ยวใส่ผักก่อนนะคะ
ก็ไปแล้วอ่ะ ฉันถ่ายพี่พลจ้า พี่พลสุดหล่อของน้องหญิง โอ้โหเยอะมากเลยจะกินยังไงหมดเนี่ย เยอะมากอันนี้กุ้งแก้ว
มองกล้องค่ะ
ถ่ายละ
มีสมาชิกเพิ่มไปหนึ่ง
อืมเหนียว อืม
ใส่ไปเลยนะคะ
เอาเลย กุ้งตัวใหญ่มาก สามตัวสองตัว ปลาดอลลี่ก็มี
เอารวมกันเลยได้เหมือนกัน
อ้าวอันใหญ่อันใหญ่ละแม่
เดือดได้ยัง เดือดได้ยัง
เดือดได้ยังเครื่องเต็มแล้ว
หิวแล้วเดือดได้ยัง
เปิดเบอร์โอ้ยเพิ่งเปิดเบอร์สามเองเพิ่มไฟดิ
เพิ่มไปหน่อยยายสมกดบวกกันน่ะ
โอ้ยไม่ตายหรอก ผ่านระเบิดแถวกัมพูชามาแล้วยังอยู่รอดเลยจะมากลัวอะไรกับหม้อแค่นี้
ทำไมผู้หญิงคนนี้
ทำไมฝั่งนี้นั่งแล้วลูก
ทำไมผู้หญิงคนนี้เขาอ้วนจัง
บูลลี่
ตบปาก
อะไรนะจ๊ะแนน
ฝั่งนี้นั่งแล้วลูก
ทำไมไว้ผมยาวอ่ะมันไม่ใช่เธอเลยนะ
ลูกพี่บอกแม่ป่ะแม่แม่ทำไมพี่คนนี้เขาทำผมเหมือนแม่หน้าเหมือนแม่เลยอ่ะ
หน้าปลอมเหรอ
ไอ้นั่นมัน
ตกไหมตกไหม
กูเนี่ย
คล้ายๆหน้าปลอมนะ
จ้า
น่ะคนข้างในไม่ปลอมของแท้ เสื้อสีดำอ่ะ
แมวแถวนี้มันไม่มีร้านตัดสั้นดีๆเลย
โอเคขออนุญาตกินก่อนนะคะ
ในซอยในหอพักเลย
อันนี้เนื้อใช่ไหม
ตัดดี250เอง
ใช่ สีดำเนื้อสีแดงหมู อ่ะยกสีดำมันล่างขึ้นเลย
ร้านบ้านๆแต่แบบแกค่อยๆเล็ม
เอารวมกันเลย
ซอย ซอยซอยมาซอยนั้นก็ใช่แต่เนี่ยหนูอยู่ในซอยหอพักหนูเลย
อ่ะเอาหมูรวมกัน ไม่ใช่หมูรวมกับหมูด้วยสิ
เบื่อยูทูบเบอร์สาวจริงๆเลย
ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ influ
อินฟลู
influ เอา influ เอาถ้วยไปเก็บหน่อย
เธอน่ะ
influ ดี
เอา influ <laughs>
ค่ะได้ค่ะ
อันนี้คือพี่ติ๊กจ่ายให้หนูใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวพี่จ่ายไปก่อน
จ่ายให้เธอเนี่ยเขาไม่ได้ว่าเขาจะให้เธอเธอต้องมาจ่ายให้เขาต่อจ้ะ
ฉันรู้แล้วอย่า
เธออย่าเธอไม่ใช่คนพีซี
ฉันไม่ใช่คน BCF ใช่ไหม
ใช่จ้ะถ้าเธอมากินบ่อยๆถ้าเขาเลี้ยงเธอจะได้กลับมานะจ๊ะแบ
ไม่แน่นะปีหน้าอาจจะเห็นหนูกลับมางานตะวันออกอีกก็ได้นะ
ไม่รับ
เธอไม่ต้อนรับฉันเลยเหรอ
เบื่อ
เนี่ยแล้วไม่เอามาทีเดียวเมื่อกี้เนี่ย
มาอีกแล้วไม่อีกอู้ชนแล้วแม่เขาชนแม่แล้ว
เอออันนี้เราเพิ่งสั่งเองนะไอ้เกี๊ยวเนี่ย
มันไม่ใช่โต๊ะแม่หรือเปล่า
เหมือนหิว
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะหิว
วันนี้กินของฟรีเยอะมากนะวันนี้จะบอกให้
อ่ะเอากระเทียมพริกกระเทียมเอาชิดซ้าย
โอเคขออนุญาตทานก่อนนะคะน้องหญิงทานแล้วนะ
แผ่นเสื้อค่ะ
ถ่ายอีกแล้ว
ไอ้ตีเขาเตรียมพร้อมมากอะจะดูดิ
เออเพิ่งสระผมมาเมื่อกี้
เขากลัวมันหกจ้ะเขาก็ใส่เอี๊ยมอันนี้เขาเรียกว่าเอี๊ยม
อะไร เขาเตรียมพร้อมมาไง
เขาเซ็กซี่มาก
คนมองเต็มเลย
สุกได้ยัง มันเร่งได้ถึงเท่าไหร่เนี่ยหม้อเนี่ย
โอ้หม้อเดือดหน้าเต็นมากเลยค่ะ
แล้วความจริงอะถ้าสมมติคุณไม่
สวยมากอันนี้คุณแววมณ
คุณก็บอกว่าเออให้ฝากไว้ที่ไหนบ้านหรือว่าที่ร้านอ่ะ
ี อันนี้พี่สาวดิฉันถอดเสื้อผ้ากินเลยจ้ะ อันนี้เพื่อนๆดิฉันอีกโต๊ะหนึ่งนะคะพี่พลอยู่นู่นค่ะเรามากินลักกี้สุกี้กันนะคะจะบอกว่าน้องหญิงมีความสุขกับการกินมากเลยค่ะขออนุญาตทานก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
5 โมงตรงเลยมันออกเลย
ถ่ายไปถ่ายไปเดี๋ยวกินผัก
ย
ลีลากับเราด้วย
ขอบคุณค่ะคุณน้า วิ
นี่จะถามเขา
เขาติดสายอยู่จ้ะ
เนี่ยรอไงครับ
ดีนะไม่เรียกแม่ป้า
อันนี้เนื้อที่อร่อยที่สุดนะคะ นี่โอ้น่าทานมากเลย ก็จะบอกว่าเนื้อตัวนี้อร่อยที่สุดของลักกี้นะคะ
อันนี้เนื้ออะไร
เนื้อออสเตรเลีย
เออ ก็พูดกันไปเรื่อย
เนื้อออสเตรเลีย อันนี้เนื้อออส เขาให้ด้วยเหรอ
บอกน้อง
เขาจะไม่ปิดกิจการไปเลยกินแต่เนื้อดีๆอ่ะ
เอามาขาย
ดูคนนี้กับดูคนนี้บอมเท่ากัน
ฝาแฝดค่ะฝาแฝด
บอมเท่ากันเลย แวว
เออน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอร่อยจริง
อย่าง
ผัวมึงมา
ตัวทำงาน
ใครวะ